สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมช่อง bondz2run ฮะวันนี้ครับมีคำถามจากเพื่อนๆฮะเกี่ยวกับการแต่งรูปหรือว่าการโพสต์รูปลง Facebook ว่าอันนี้บอนทูรันแต่งรูปยังไง มาสอนวิธีการทำหน่อยวันนี้แหละฮะจะได้มาสอนวิธีการแต่งรูปเพื่อโพสต์ลง Facebook แบบเขาเรียกว่าดูดีหน่อยนะมาดูกันฮะว่าเป็นไงกัน เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างของวันนี้นะก็จะเป็นรูปนี้ เราจะทำรูปแรกเนี่ยรูป original เนี่ยให้มาเป็นรูป นี้ ทำยังไงเดี๋ยวมาดูวิธีขั้นตอนกันฮะ คราวนี้เรามาดูการเตรียมตัวในการทำรูปเนาะอย่างแรกเลยเพื่อนๆจะต้องมีแอปที่ 1 จะเป็นแอปที่สามารถบันทึกกิจกรรมวิ่งของเพื่อนๆ อย่างเช่นแอป Garmin หรือว่าเป็นแอปของ Nike หรือว่าจะเป็น Adidas ก็ตาม หรือว่าจะเป็นของค่ายอื่นๆ เพื่อนๆสามารถทำและได้สถิติวิ่งมาจากแต่ละที่เอามาทำรูป ส่วนแอปถัดไปแอปที่ 2 แอปที่ 2 ก็จะเป็นแอปตกแต่งรูป แอปตกแต่งรูปเนี่ยหลักๆเนี่ยผมจะใช้แอปที่มีชื่อว่า Picart ครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะแต่งรูปยังไงมาดูกันฮะ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มต้นเลยตั้งแต่ sync ภาพเข้าเพื่อทำเขาเรียกว่าสถิติทำสถิติก่อน เดี๋ยวเรามาดูกัน สิ่งแรกก็คือ สมมุติว่าวันนี้ผมจะเข้าที่แอป Garmin นะฮะ เป็นตัวอย่างวันนี้ผมวิ่งที่ 5 กิโลผมก็เข้าไปที่ 5 กิโลครับ ผมต้องการสถิติวิ่ง ที่ อันเนี้ย จะทำยังไง สมมุติ นี่ครับ เราก็ ทำรูป เหมือนเราใส่ insert รูปเพื่อเอาผล ของวิ่งออกมาก็คือ ตรงนี้เนี่ยให้เพื่อนๆกดที่ Camera ครับ พอกด Camera ให้เราถ่ายความมืดไปเลยฮะ ถ่ายความมืด เพื่อนก็จะได้รูปมืดแล้วฮะ ปึ๊บ มันจะเป็น แบบนี้สีมืดๆเนี่ยแล้วก็กด next นะฮะ กด next เพื่อเอาผล วิ่งกับ ฉากมืด เพื่อนๆสามารถเอาผลวิ่งได้หลายรูปแบบอย่างในแอป Garmin เนี่ย สมมุติว่าผมเอาผลวิ่งเป็นรูปนี้ เป็นรูปนี้แล้วกัน ผมว่ากด next ครับ กด next ปุ๊บทีหนึ่งครั้ง กดเข้าไปแชร์ที่ไหนก็ได้ครับผม แชร์ที่ไหนก็ได้เสร็จแล้ว คุณก็กดออก แล้วก็คุณก็จะได้รูปตัวนี้มา ตัวนี้นะฮะ ที่เป็น พื้นสีดำแล้วก็ มีผลวิ่ง นี่คือขั้นตอนที่1แล้วนะฮะ ขั้นตอนที่1เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปฮะขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการทำรูป สมมุติว่า วันนี้ผมอยากได้รูปวิ่งสมมุติ ผมเอารูปนี้ ตัวอย่างรูปนี้ผมอยากใส่ผลวิ่งยังไงมาดูกันฮะ ก็ หลังจากที่ได้ผลวิ่งมาคุณมาเปิดที่ แอปที่ชื่อ Picart ตัวนี้นะฮะ เสร็จแล้วคุณ กดที่เครื่องหมายบวกด้านล่างครับสีม่วงเนี่ยกดเข้าไป เสร็จแล้วคุณเลือก See All คุณเลือกรูปที่ต้องการ อย่างเช่นสมมุติว่าผมอยากได้รูปนี้ อยากได้รูป นี้ทำไมไม่มาผมอยากได้รูปนี้แล้วใส่ผลวิ่งด้วย ทำยังไงมาดูกันฮะ ผมได้เปิด บวกใส่บวกแล้วก็ใส่รูปวิ่งขึ้นมาจะปรากฏที่ภาพรูปวิ่งเสร็จแล้ว ถ้าคุณต้องการใส่ผลน่ะ ง่ายๆเลยครับ คุณเลื่อน <coughs> บรรทัดล่างจะมีช่อง True ครับ True เครื่องหมายพวกแถวข้างล่างเนี่ยที่ผมเลื่อนอยู่เนี่ยคุณเลื่อนไปที่ add photo add photo แล้วคุณ add ไอตัวรูปที่เรามีผลวิ่งกับพื้นฉากดำ เข้ามาในรูปคุณจะได้แบบนี้ เสร็จแล้วทำยังไงต่อ เนี่ยดูดีๆนะฮะทำยังไงต่อ คุณได้รูปสีดำอันนี้แล้ว เสร็จแล้วคุณเลื่อนด้านล่างครับเลื่อนด้านล่างครับเลื่อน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  เลื่อนไปที่คำว่า blend คุณเห็นคำว่า blend ที่เป็นวงกลม2รูปเนี่ยฮะกดคลิกเข้าไปฮะกดจิ้มเข้าไปเลย จิ้มเข้าไป คุณเลื่อนลองเลื่อนดูเลื่อนดูครับ เห็นไหมเห็นไหม คุณเลื่อนดูครับ ที่ผมใช้บ่อยๆเนี่ยจะเป็นอันที่2ฮะที่เป็นคำว่าสกรีน เนี่ยแหละครับ เพื่อนๆสามารถเอาผลวิ่งเนี่ย ไปแปะตรงไหนก็ได้ที่เพื่อนๆต้องการได้เลยฮะย้ายได้เลยหรือว่า คุณอยากได้แค่ผลข้างล่างเนี่ยคุณสามารถเลื่อนนะเลื่อนข้างล่างนะครับจากคำว่า blend เลื่อนมาด้านหน้าเนี่ย ของแอป Picart เนี่ย คุณเลื่อนมาที่ crop ฮะ crop พอ crop ครับผม crop เราต้องการแค่นี้ฮะ ต้องการแค่นี้จริงๆก็กดเครื่องหมายถูกด้านบนฮะ ปึ๊บ นี่นะฮะได้ผลวิ่งกับรูปวิ่งของคุณแล้ว เป็นไงฮะเพื่อนๆยากไหม ไม่ยากเนอะ เป็นยังไงกันบ้างครับ วิธีการแต่งรูปเพื่อโพสต์ลง Facebook แบบง่ายๆครับ ใช้แค่ 2 แอปเท่านั้นฮะ ระหว่าง Picart แล้วก็แอปผลวิ่ง แล้วสำหรับเพื่อนๆที่ มีคำถามที่อยากจะแนะนำว่าบอนทูรันสอนวิธีการแต่งรูปแบบนี้เพิ่มเติมหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยสามารถแนะนำเข้ามาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะฮะเดี๋ยวผมจะหาวิธีการ ทำรูปสวยๆมาฝากเพื่อนๆกันฮะก็สำหรับเพื่อนที่ติดตามในบอนทูรันในทุกช่องทางก็จะเป็นทางYouTube หรือว่าจะเป็นทาง Facebook ก็ตาม หรือว่าจะเป็นที่เว็บเพจอันนี้เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรูปหรือวิธีการ โพสต์ของผมได้เพื่อเป็นแนวทางในการเอ้ยบอนทูรันแบบนี้ทำยังไงอะไรยังไงเงี้ยเข้ามาแนะนำได้หรือว่าเข้าไปถามในเพจหรือในเฟซผมได้เลย ยังไงก็วันนี้บอนทูรัน มีเท่านี้ฮะที่จะมาสอนส่วนในคลิปถัดไปยังไงรบกวนฝากเพื่อนคอยติดตาม แล้วก็ กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนในคลิปใหม่ในคลิปถัดไปด้วยนะฮะสำหรับวันนี้บอนทูรันขอตัวลาไปก่อนพบกับบอนทูรันในคลิปหน้าแล้วเจอกันฮะสวัสดีครับ